หลังจากที่เราได้รัฐบาลใหม่ก็คือรัฐบาลของนายกหนูนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับที่เกิดขึ้น แล้วสิ่งหนึ่งที่เกษตรกรกังวลแล้วก็ผมเองก็ จับตาดูเหมือนกันนะครับว่ารัฐบาลนี้จะเอายังไงก็คือในเรื่องของการเปิดด่านกับเขมร ซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้ปัจจุบันนี้ผมก็คิดว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่เปิดด่าน มันก็น่าจะมีการลักลอบนำสินค้าเขมร เข้ามาขายในประเทศไทยโดยเฉพาะกลุ่มพ่อค้าในทุนนั้นผมคิดว่า น่าจะมีการลักลอบนำพวกมันสำปะหลังนำพวกข้าว นำพวกฟักทองหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับลักลอบเข้ามาขายในประเทศไทยอยู่พอสมควรเพียงแค่ว่ามันไม่เป็นข่าวเฉยๆครับอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีการเปิดด่านกับเขมร ตามที่มีข่าวก็คือให้เขมรนั้น ถอนกำลังออกไปเก็บทุ่นระเบิดร่วมกันแล้วจะมีการเปิดด่านนี่ สิ่งที่ผมเป็นห่วงมากๆก็คือว่าราคาสินค้าเกษตรของไทยโดยเฉพาะข้าวปัจจุบันนี้ ก็มีราคาตกต่ำอยู่แล้วนะครับในประเทศไทยเนี่ยราคาตกต่ำอยู่แล้วในช่วงก่อนหน้านั้นที่ไม่มีการรบกับเขมรนั้น ราคาข้าวไทยก็ตกต่ำเพราะมีการนำข้าวเขมรเข้ามาขายในประเทศไทย มีการนำมันสำปะหลังเขมรเข้ามาขายในประเทศไทยแล้วก็สินค้าเกษตรต่างๆซึ่งหลายคนมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สินค้าเกษตรไทยนั้นราคาตกต่ำ ผมเองก็เชื่ออย่างนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ราคาข้าวอาจจะไม่กระเตื้องขึ้นแต่ถ้ามีการเปิดด่าน มีการนำเข้าข้าวจากเขมรมีการนำเข้ามันสำปะหลังจากเขมรและมีการนำเข้าสินค้าเกษตรจากเขมรไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าสินค้าเกษตรเขมรนั้นจะราคาถูกแต่ถ้านำเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยครับ ถ้านำเข้ามาอย่างจำกัดนี่ มันก็พอรับได้นะครับแต่นำเข้ามาแบบเสรีเหมือนสมัยก่อนเนี่ยเหมือนสมัยก่อนที่ยังไม่มีการรบกันเนี่ยถ้านำเข้ามาแบบนั้นเนี่ยเกษตรกรไทยนะครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ทำนาพี่น้องเกษตรกรที่ทำไร่มันสำปะหลังนั้น ผมบอกได้เลยครับว่าราคาที่ตกต่ำอยู่แล้ว มันจะตกต่ำไปยิ่งกว่านี้ กัมพูชาเองหรือว่าเขมรเองนั้นไม่มีอะไรจะเสียนะครับเพราะว่าคนของประเทศเขานั้นก็อยู่อย่างแบบแร้นแค้นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับเป็นปกติของเขาเลยครับถึงแม้ว่าจะมีการปิดด่านเขาก็อยู่กันไปแต่สิ่งที่เขาขาดแคลนก็คือว่า เขาอาจจะไม่มีเงินไม่มีรายได้จากสินค้าเกษตรแต่ในเรื่องของการอยู่แบบแร้นแค้นนั้นก็เป็นเรื่องปกติของเขาไปแล้วครับดังนั้น การเปิดด่านซึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่มีการเปิดด่านนะครับแต่ถ้าหากว่าในอนาคตมีการเปิดด่านเนี่ย ปัญหาสินค้าเกษตรของไทยนะครับโดยเฉพาะข้าว มันสำปะหลังและสินค้าเกษตรอื่นไม่ว่าจะเป็นฟักทอง มะม่วงหรือผลไม้อย่างอื่นก็ตามนะครับ จะมีปัญหาหนักมากขึ้นแล้วแก้ยากด้วยนะครับทำไมถึงแก้ยากเพราะสินค้าเกษตรราคาตกต่ำทั่วโลก มันก็หนักพอแล้วแล้วเอาสินค้าเกษตรเพื่อนบ้านนี่มาถาโถมมาทับถมสินค้าเกษตรไทยเข้าไปด้วยนี่ผมว่ามันจะหนักเข้าไปอีก ดังนั้นเราก็ควรจับตากันดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่ามันมีการเปิดด่านจริงๆนะพี่น้องเกษตรกรไทยจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนสิ่งนี้คือสิ่งที่พี่น้องเกษตรกร ควรเตรียมตัวรับมือซึ่งผมคิดว่าในอนาคตข้างหน้านั้นจะมีการเปิดด่านอย่างแน่นอนอาจจะเปิดแบบไม่เต็มร้อยสำหรับพ่อค้านายทุนนี่ผมคิดว่าน่าจะมีการเปิดอย่างแน่นอนครับ ไม่ช้าก็เร็วเปิดแน่นอนทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นเพราะ อย่าลืมนะครับว่านักการเมืองไทยไม่ว่าขั้วไหนก็ตามนะครับมีผลประโยชน์ตามแนวชายแดนทั้งนั้นครับ ไม่ว่ารัฐบาลชุดก่อนหรือว่ารัฐบาลชุดนี้ก็ตาม มีผลประโยชน์ตามแนวชายแดนพ่อค้านายทุน ก็เป็นไรครับ ก็เป็นนายทุนให้กับพรรคการเมืองเหล่านี้ทั้งนั้นครับดังนั้นการที่จะปิดด่านชายแดนไปยาวๆแบบที่ประชาชนต้องการแบบที่คนชายแดนต้องการนั้น มันเป็นเรื่องยากครับอันนี้ผมบอกไว้เลยว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะปิดด่านชายแดนไปแบบยาวๆหรือว่าปิดแบบถาวร เพราะคนไทยนักการเมืองไทยนายทุนไทย คนที่มีอำนาจตัวจริงนั้นคือคนที่เสียหายตัวจริงแต่พี่น้องประชาชนถามว่าเสียหายไหมก็เสียหายครับแต่พี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนนั้น พร้อมที่จะยอมรับความเสียหายมากกว่านักการเมืองมากกว่า พ่อค้านายทุนมากกว่าข้าราชการระดับสูงที่มีผลประโยชน์ตามแนวชายแดนนั่นเองครับดังนั้น สำหรับผมแล้วคิดว่าการเปิดด่านนั้นมีอย่างแน่นอนเพียงแค่ว่าจะเปิดวันไหนเวลาไหนและจะเปิดได้มากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองซึ่งเราก็ควรจับตาดูนะครับว่ารัฐบาลนี้จะมีเทคนิคแล้วก็ลีลาในการที่จะ พูดกับพี่น้องประชาชนในการที่จะเปิดด่านว่า จะใช้เทคนิคไหนเอาใจพี่น้องประชาชนว่าผมจะเปิดด่านเพื่อเหตุผลนี้เหตุผลนี้ให้พี่น้องประชาชนเข้าใจได้ซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอาจจะเป็นเดือนหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้แต่ผมคิดว่าในระยะเวลา4เดือนครับที่รัฐบาลชุดนี้เขาได้มีการทำข้อตกลงร่วมกันกับพรรคฝ่ายค้านบางพรรคนะครับในการที่จะสนับสนุนให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนี่มีการตกลงทำสัญญากันว่า4เดือนหลังจาก4เดือนถ้าทำเรื่องนี้เสร็จจะมีการยุบสภานี่ ภายในระยะเวลา4เดือนนี่ผมคิดว่า ประมาณไม่เกิน1เดือนนะครับหรืออย่างมากก็1เดือนครับเขาจะต้องมีการเปิดด่าน ไม่มากก็น้อยนะครับเปิดด่านไม่มากก็น้อยก็หมายความว่าถ้าประชาชนยังต่อต้านอยู่นี่ จะเปิดด่านเพียงแค่บางเวลาเพื่อที่จะให้รถขนส่งสินค้านั้น ผ่านเข้าไปยังเขมรได้อันนี้มีความเป็นไปได้สูงแต่ถ้าเปิดแบบ 100% นั้นผมคิดว่าคงเป็นไปได้ยากในช่วงระยะเวลาเดือนถึง2เดือนนี้แต่การเปิดด่านเป็นครั้งคราวเฉพาะสินค้าเกษตรเฉพาะสินค้าส่งออกหรือนำเข้านั้นผมคิดว่ามีแน่นอนไม่เร็วก็ช้าครับ ดังนั้นอะไรก็ตามมันจะเกิดขึ้นพี่น้องประชาชนทั่วไป จะต้องเตรียมรับมือแล้วก็หาทางหนีทีไล่ เตรียมปรับตัวให้ดีนะครับว่า เราจะรับมือกับวิกฤตต่างๆ เหล่านี้ได้อย่างไร เพราะปัจจุบันนี้แสดงให้เห็นแล้วว่า เรานั้นจะต้องมีการพึ่งพาตัวเองให้มากขึ้น ลดการพึ่งพานักการเมือง ลดความหวังจากนักการเมืองให้ลดลง เพราะหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมา มันก็แสดงให้พี่น้องเกษตรกรแล้วก็ประชาชนทั่วไปนั้น ได้รู้แล้วว่า นักการเมืองพ่อค้านายทุนข้าราชการระดับสูงนั้น เป็นอย่างไรบริหารประเทศแบบไหนกับพี่น้องประชาชน ซึ่งปัจจุบันนี้พี่น้องประชาชนผมก็คิดว่า หลายคนนั้นปรับตัวได้ หลายคนกำลังปรับตัว แล้วหลายคนกำลังทำความเข้าใจกำลังที่จะลุกขึ้นมาสู้ใหม่ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ ในวิกฤตมันก็ยังมีโอกาส เช่นเดียวกันครับ รัฐบาลชุดนี้เราก็จับตากันดูว่า เขาจะเปิดด่านเพื่อที่จะขนส่งสินค้า เข้าออกระหว่างเขมรกับไทย สินค้าเกษตรสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ย วันไหนเวลาไหน ก็คอยจับตากันดูนะครับ พี่น้องประชาชนหลายคนนะครับ รวมทั้งตัวผมเองด้วยเนี่ยก็คงคิดว่าไม่อยากให้เปิดด่านเพราะว่าเขมรนั้นทำกับเราแสบมากเหลือเกิน พี่น้องประชาชนคนไทยนั้นผมคิดว่าเกือบ 100%อยากให้ปิดด่านแบบถาวรไปเลยในบางจุดนะครับ แต่บางจุดที่มีการค้าขาย เราก็ ยกประเทศหนีจากเขมรไม่ได้ เราก็จำเป็นต้องมีการค้าขายเพียงแค่ว่า ในช่วงนี้เราต้องมีการปิดด่านเพื่อที่จะสั่งสอนเขมรบ้างว่า เวลาที่คุณมีปัญหาในประเทศ อย่ามาหาเรื่องประเทศไทย หาเรื่องครั้งนี้คนไทยเสียชีวิต ทหารไทยเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ ไม่น้อยนะครับ ดังนั้น ปัญหาต่างๆ เหล่านี้ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ผมคิดว่า เราควรตอบโต้ เราควรกดดันเขมรให้มากกว่านี้นะครับ เพราะถ้าเรายอมอ่อนข้อเพียงแค่ว่า ผลประโยชน์ของนักการเมือง ผลประโยชน์ของนายทุน ผลประโยชน์ของข้าราชการระดับสูง ที่เขามีผลประโยชน์ร่วมกันตามแนวชายแดนนั้น โดยที่ไม่เห็นหัวพี่น้องประชาชน โดยไม่นึกถึงพี่น้องประชาชน ไม่นึกถึงทหารแล้วก็ประชาชนที่ต้องสละชีพเพื่อชาตินั้น ผมคิดว่ามันไม่สมควร ดังนั้น ถ้าใครก็ตามนะครับ คนของรัฐบาลที่ได้ฟังคลิปนี้ ผมคิดว่าเขาก็คงไม่ฟังหรอกครับ แต่ผมอยากวิงวอนนะครับว่าในช่วงนี้อย่าเพิ่งเปิดด่านเลย กดดันเขมรไปเรื่อยๆครับ จนในที่สุดเขมรนั้นมีการอดอยากหรือว่าประท้วงในประเทศ เอาให้ประเทศของเขานั้น หมดศักยภาพในการที่จะมาทะเลาะกับเรายิ่งดีครับ ดังนั้นเรื่องนี้พี่น้องเกษตรกรไทยหนึ่งจะต้องเตรียมตัวรับมือ แล้วก็มีการปรับตัวเพื่อที่จะรองรับเรื่องนี้ โดยเฉพาะเกษตรกรที่ทำนาอย่างผม เกษตรกรที่ทำไร่มันสำปะหลังไร่อ้อย ต้องมีการปรับตัวแล้วก็รับมือเรื่องนี้ให้ดีนะครับ เพราะเขมรนั้น เชื่อใจไม่ได้ เหมือนนักการเมืองไทยนี่นะครับ บอกว่าทำเพื่อพี่น้องเกษตรกรสุดท้าย ก็เอาประโยชน์ส่วนตัวมาก่อนประโยชน์ของประเทศชาติครับ